ปักหมุดนะจ๊ะปักหมุดปักหมุด
รถชาวบ้านเน่ามากเลยไม่ได้ล้างเลยพี่ฟ้ารถอ่ะ รถหนูอ่ะ กลายเป็นสีครีมแล้วเนี่ย
ไหนรถหญิง
เน่ามากเลยไม่ได้ล้างเลย
อ๋อ จ้างหลังบ้านล้างเลย
กลายเป็นสีครีมเลย
จ้างหลังบ้านล้างเลย จ้างหลังบ้านล้างเลยหญิง สวัสดีค่ะ กี่คนดูแล้วหนู
4 คนดูค่ะ
โอ้ยมาไวจัง สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง6คนดูนะคะ ใครที่ดูอยู่นะ พี่หมวยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้น้องการจัดให้รถผู้บริหารสุดหรู 66 บาทก็ออกได้แล้วนะคะสำหรับ TOYOTA CAMRY วันนี้วิวมาไวมากเลย สงสัยมาตรงเวลาเกี่ยวปะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สาขาเทพปัญญานะเรียงรถไว้ให้แล้วนะคะ จะเป็นโซนมุมนี้ จริงๆ SHALEECAR เนี่ยไม่ได้มีแค่แบบรถที่เป็นโซนแบบ premium car นะ กลุ่มตัวเล็กๆแบบ4,500 5,000มีเหมือนกันนะคะอยู่นี่ และก็ทั้งหมดนี่จะเป็นโปรจอง 6 บาทขับฟรี 6 เดือนด้วยเช่นกันมาได้เลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นของเพจเทพปัญญาเราไว้ว่ากัน เรามาดูของสาขาสำนักงานใหญ่ก่อนค่ะ อ้าวไม่มีเสียงฮิ้วอะไรอย่างเงี้ยหรอ
โอ้พี่ฟ้าลืมกิ้ง
ไปเอามาอ่ะสำหรับ TOYOTA CAMRY พี่หมวยมีจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง2คันเลยนะ ซื้อสดได้ไม่บวกแวต เจอคำถามนี้จากลูกค้านะคะ เจอคำถามเนี่ยจากลูกค้าบ่อยมาก ลูกค้าถามว่าพี่ๆถ้าผมซื้อเงินสดอะมันบวกแวตไหมไม่บวกแวตนะคะ ทั้ง2คันไม่มีแวตนั่นเองจ้ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แนะนำก่อนเลยแล้วกันเนาะสำหรับ TOYOTA CAMRY เนี่ยเขาเป็นรถกลุ่มแบบพรีเมียมคล้ายๆจะไม่ถึง premium car แต่เป็นรถที่ราคาแพงที่สุดของ Toyota แล้วนั่นเอง ถ้าเป็นรถที่แบบไว้ใช้งานนะ ไม่ใช่พวกแบบเหมือน BZ4X อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตัวอื่นๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น TOYOTA CAMRY ทั้ง 2 คัน ซึ่งเป็นโฉมใหม่ตัวหน้าใหม่นั่นเอง สวัสดีทั้ง 10 กว่าคนดูมาแล้วจะแม่กรี๊ดเร็วกรี๊ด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 
กรีด <laughs>
มึงกรี๊ดกันอย่างนี้เหรอ
พี่ฟ้าหุยเปิงหนูหุยมาได้
เวลากรีดนี่เขากรีดกันอย่างนี้เหรอ เอ๊ะอย่างเงี้ยกรีดไปก็ว่าไม่ใช่ละนะคะอ่ะก็ TOYOTA CAMRY ตัวนี้เนี่ยทั้ง2คันเลยนะคะน้องจะเป็นเบนซินไม่ใช่แบตเตอรี่ไฮบริดนะคะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินคันสีแดงเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 ส่วนคันสีดำเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.5 เบนซินนั่นเองค่ะตัวสีดำเนี่ยเขาก็จะท็อปมาหน่อยสีดำราคาเท่าไหร่นะคะ
1,050,000
1,060,000 1,060,000ถ้าคันสีแดง 999 นะคะขอปีได้ไหมแม่ปีอะไรอ่ะ
อันนี้ปี62ค่ะ
ทั้งสองคันเลย
อันนู้นปี63
อ๋อคันนี้ปีใหม่กว่านิดนึงนะคะซึ่ง TOYOTA CAMRY เนี่ยเขาเป็นรถที่แบบทำมาให้สำหรับกลุ่มลูกค้าที่แบบเอ้ย มีความระดับผู้บริหารขึ้นมานิดนึงนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้สูงวัยนิดนึงหรือว่ามีภูมิฐานแล้ว
ทำงานแบงค์ ทำงานแบงค์
มีอายุแล้วแล้วก็ มีรายรับที่สามารถผ่อนค่างวดไหวหรือว่าซื้อได้นั่นเองนะคะต้องบอกตามตรง Camry ออกห้างป้ายแดงราคาเริ่มต้น 1,499,000 คือสีแดงนะเริ่มต้น 1,499,000 แพงมาก เริ่มต้น 1,499,000 อยู่ในมือ SHALEECAR เจ้าคันสีแดงปี 62 2.0G นะคะวิ่งมา 40,000 โลพี่หมวยขาย 999 ส่วนลดปกติเราให้ที่ 30,000 บาทแต่ลูกค้าดูไลฟ์สดมาพี่ฟ้าฟังดีๆนะเจ้าหญิงฟังดีๆนะ เอาไปค่ะ 39,000 บาทค่ะ ไปเรียกอีมี่โบกมา
อันนี้คือหุยของจริง
เราต้องช่วยกันทำมาหากิน
อุ๊ย
นะไปเรียกอีมี่โบกมา
เรียกมา
เจนหุยอีกอะ
หุยเหมือนตอนวันที่1อ่ะ
คันนี้นะคะปกติรถ 30,000 บาทคันนี้ให้ 39,000 บาทราคาทั้งหมดทั้งมวลที่เหลือทั้งสิ้นอยู่ที่ 960,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ข้างว่าเท่าไหร่แม่7 ปี
ประมาณ17,000
17,000 ไม่เกินนี้เลยนะคะได้รับรถ luxury ค่ะไซส์ใหญ่ไซส์ big ไปด้วยพี่ซื้อรถได้ราคา 960,000 บาทถ้าเทียบกับกลุ่ม premium car ไม่มีค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเบนซ์หรือ BM มือ2ราคาเขาแบบ1.3 ล้าน up อย่างเงี้ย1.5 ล้าน up อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเรามาดูคันที่น้องสีแดงกันก่อนแล้วกันเนาะใครดูอยู่นะคะพี่หมวยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโปรจอง66 บาทของเราก็ยังคงมีให้ตามปกติเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อยอ่ะเซลหญิงกับเซลพี่ฟ้าจ๋า ลองนั่งซิว่าระดับ 4 กับระดับ 5 นั่งด้วยกันแล้วมันเป็นไง
ไป
เอ้ย
ไปเลยระดับ4
ฮะ ระดับ 4 ขึ้นมาให้ดูก่อน อ่ะแม่ขอกุญแจซิ
อันนี้เลย
หญิงนั่งได้ป่ะ
ได้ค่ะ
เอาดีๆ
อุ้ยสบายมากคุณ
อึดอัดไหม
เนี่ยอันนี้แบบนอนแบบเอนนะ
หมวย happy สุดๆ แต่ข้างหลังร้อนมากเลย
อ่ะเปิดแอร์ให้เปิดแอร์ให้เลยแบบเร่งด่วน
โอ้โหเท้าหน้าเลย
อุ้ยข้างหลังมีแอร์
เดี๋ยวก่อนดีมือ
ข้างหลังมีแอร์นะคะ
ข้างหลังมีแอร์
มีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห ไฮโซสุดๆ
ชาร์จแบตได้เลยเนี่ย
โอเค คือเขาอะเป็นรถผู้บริหารแล้วนะคะเป็นเก๋งซีดานเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ feel ขับเนี่ยมันจะค่อนข้างออกความสปอร์ตสปอร์ตเล็กน้อยเพราะว่ารถมันจะเป็นรถที่มันตัวเตี้ยลงมานิดหน่อยนะคะแล้วก็ เรื่องไงดีแต่เขาจะมีความกว้างแล้วก็ความใหญ่นะใหญ่มากๆเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเลขไมล์เพียง 54,000 กิโลเท่านั้นเนาะถือว่าวิ่งมาไม่เยอะรถใช้งานมา3ปีวิ่งไม่เยอะเลย
ค่ะ
960,000 ปกติให้แค่ 30,000 นะวันนี้ให้ 39,000 ใครดูไลฟ์สดมาพี่อย่าช้านะคะอ่ะหน้าจอตรงนี้นะคะอันนี้คือตัวเริ่มต้นนะ
39,000ไปเลย
2.0G 2.0G เบนซินนั่นเองนะคะหน้าจอขนาดใหญ่เลยเนาะมาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแต่พี่หมวยว่าตัวนี้ค่ะยังไม่มีตัวเนนะเนติดรถยังไม่ได้มีให้นะคะแอร์เป็นแอร์จอแอร์จอเนาะเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะแล้วก็มีปุ่มแบบ Dual Air Air Dual เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแอร์ที่แบบเอ้ยทำให้เวลาเราขับขี่ไปนานๆเวลาเปิดแอร์แล้วแบบผิวจะไม่แห้งมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นี่เลยมีที่ชาร์จแบต แล้วก็ที่ชาร์จแบตเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับมือถือขึ้นไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
รุ่นมีฟ้าวางได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
คุณพี่ฟ้าวางได้ของเราก็วางได้
พี่หมวยก็วางได้
ไหนลองดิ
แต่ว่าเคสพี่หมวยน่าจะแน่นลึกหนาไปหรือเปล่า
หนาไปเหรอคะอาจจะใช่ค่ะมือถือหัวอาจจะหนาไปยังไงนะแต่ว่าวางชาร์จแบตได้เหมือนกันหมดเลยนั่นเองเนาะนี่สายเสยต่างๆนะคะ USB นะคะอยู่สามารถเสียบได้หมดเลยเนาะตรงนี้นะคะแก้วน้ำวางได้2แก้วแล้วก็เกียร์ออโต้มีปุ่มโฮแล้วก็ตัวกลุ่ม ตัว P แบบ เป็นเบรกไฟฟ้านั่นเองแล้วก็ช่วงล่างของตัว Camry ค่ะเขาเป็นช่วงล่างแบบ TNGA แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงล่างของตัว Toyota Camry เนี่ยเขาเป็นช่วงล่างที่แบบเขาเรียกว่าแบบช่วงล่างแบบอิสระไร้เรียกไงปีกนกอิสระอะไรสักอย่างนี่แหละเวลาขับขี่เนี่ยมันจะค่อนข้างนุ่มนวลกว่า Toyota รุ่นอื่นๆช่วงล่างทำมาเป็นช่วงล่างเดียวกับ Toyota CHR เจ้าเวลาขับขี่ feel มันจะเหมือนกันเลยคือมีความนุ่มนวลมากๆเลยนะคะอ่ะซึ่ง Toyota Cross นะยังไม่ได้ใส่ตัวระบบตัวนี้มาให้นะคะตัว TNGA นั่นเองค่ะอ่ะคอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้ ให้ความหรูหรามากถึงบอกไงว่า Camry คันนี้มันเหมาะกับลูกค้าที่เป็นผู้แบบ
ใช่แล้ว
เรื่องนี้ไม่ใช่ผู้สูงวัยดีเกินไปอันนั้นนะเดี๋ยวลูกค้าไม่ซื้อ
สาวแบงค์อะไรเงี้ย
สอบแบงค์หัวหน้าแบงค์อะไรอย่างเงี้ย ราชการ อายุสักแบบ 35 ขับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูมีภูมิฐานนะคะ
ค่ะ
ดูแล้วรู้สึกว่าใครขับรู้สึกว่ารวยอ่ะ
เออ
เพราะว่ามันแพง อันนี้แพงจริง Camry บอกเลยว่าออกห้างป้ายแดงราคาเกือบ1.5 ล้าน
เกือบเบนซ์มือสองนะ
ใช่ราคาแล้วถ้าเบนซ์มือสองถ้าลูกค้าซื้อคัน900,000เนาะพี่ฟ้าเนาะ
ใช่
ลูกค้าได้เบนซ์ตัวปีเก่าอ่ะปี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
57อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องบอกตามตรงอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะใส่พรม 3D มาให้ลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพรม 3D สวยนะคะ เบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยเห็นไหมนี่เห็นไหมเบาะปรับไฟฟ้า
อยากได้ใส่รถตัวเองมากเลยอะหาซื้อแพง
แฮมล่ะเอาแฮมล่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่มี
น่ารักอีกล่ะ
เซลหญิง ไม่มาด้าหญิงมาใช้มาด้า2ไงมันก็เลยมาลักรถนี่ไม่ได้
เอาไม่ได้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 น่า
น่ารักไม่ไหว
ใช่ไม่ไหวอ่ะด้านหลังขอดูพี่ฟ้ากับเซลหญิงดีนั่งแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รัก น่ารักมากค่ะข้างหลังสบายมากเลยค่ะ
โอ้โห นี่เลย ค่ะ
กว้างขวาง
อุ้ย
ใหญ่โต
กว้างขวางสะดวกสบายใหญ่โต
happy สุด
happy สุดๆเซลหญิงว่า
ไปกรุงเทพนี่คือแบบหลับสบายลูกค้า
ใช่ใช่ใช่
ไปทะเลก็หลับสบาย
ใช
หลับสบาย่พี่ฟ้า
ไปแม่สายก็สบายที่ไหนก็ได้ประเทศไทย
เออ
ไป
โอเคมีม่านให้ด้วยนะคะนี่เลย เขามีม่านเนาะ
ม่านหน้าม่านหลังมีครบนะคะ
ใช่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  ถือว่าทำออกมาค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับ TOYOTA CAMRY เนาะแล้วก็คันนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะพี่ปานเนาะด้านหลังจะประมาณนี้เลยป่ะเดี๋ยวเราไปดูป่ะดูด้านหลังว่าที่เก็บของไงใจเย็นหญิงทำอะไรเนี่ยเกรงใจการบ้างเดี๋ยวเราเสียตากล้องไปนะ
อ๋อ
ดีดหน้าหายกัน
ไอการงอนเหมือนมาทำงานนะมึงอ่ะป่ะเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะว่าด้านหลังเนี่ยสามารถเก็บสิ่งของสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยได้มากน้อยแค่ไหนเราไปดูกัน Camry เหลือแค่2คันนะคะเปิดได้กับเจ้า มันเปิดตรงไหนอ่ะ
เปิดได้หวยเอากุญแจเปิด
อันนี้ก็กดกุญแจค้างด้านหลังกว้างไหมจ้าเซลหญิง
กว้างมากค่ะลูกค้าขาใส่ถุงกอล์ฟได้สบาย ใส่สัมภาระนะคะได้หมดเลย
แผ่นนี้เนี่ยแพงนะลูกค้า
1,000 กว่าบาท 2,000
สั่งเชิญ 2,000
เพราะว่ามันไซส์ใหญ่
แค่นี้นะ2,000
ใช่คือต้องบอกก่อนว่ารถหญิงถ้าแบบไซส์มันยิ่งใหญ่ขึ้นใช่ไหมแล้วก็ราคาของรถมันแพงอะ
ค่ะ
option ลูกเล่นมันตึงแพงขึ้นตาม
เอ็กซ์ซอรี่แพง
ใช่เจ้ามันตามขึ้นไปอยู่ละด้านหลังก็กว้างนะแล้วก็ดูด้านใต้ได้นี่ ตัวนี้ก็มียางอะไหล่สำรองด้วยนะคะยางอะไหล่สำรองอยู่ด้านข้างด้านหลังนี้
ไม่เคยใช้งานเลย
ไม่เคยผ่านการใช้งานทุกอย่างอยู่เดิมอยู่ครบนะคะแล้วก็ warranty ได้ว่ารถสวยนะคะไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำตกน้ำน้ำท่วมไฟไหม้เนาะเล่มชำรุดสูญหายไม่มีคันนี้สวยอ่ะย้ำอีกทีจัดเต็มฟรีดาว 960,000 บาทนะคะค่างวดที่เดือนละแค่ 17,000 บาทพี่เอาไปเลยค่ะ
รับไปดูแลค่ะ
สีแดงก็สวยนะพี่ฟ้านะสีแดงตัวนี้ไม่ใช่แดงเดียวกับตัว CHR เลยนะคะ
นี่ไม่เคยเห็นในเชียงใหม่
ใช่มีน้อยมีน้อยเพราะว่าสีแดงเป็นสีที่สั่งทำด้วย
ผลิตไม่กี่คันในประเทศไทย
ใช่แล้วค่ะอ่ะป่ะเราไปดูอีกคันหนึ่งที่เป็นตัวท็อปขึ้นมาแต่ว่าราคาก็จะโดดกว่ากันไปอีกนิดหน่อยนะคะแต่ว่าน้องเป็นเจ้าตัว Toyota Camry เช่นกัน
อันนี้ 1,050,000 นะคุณหมวย
1,50,000 หรอทำไมใครพี่กี้ขายถูกอ่ะ นี่ก็หนึ่งในรถผู้บริหารสีนี้ก็เป็นสีบ้านเราชอบอยู่แล้ว แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปของตัวเบนซิน Camry อะค่ะเขามีมาทั้งหมดถ้าแยกกันนะ แยกเป็น2ส่วน2โซนนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มเบนซินก็คือเจ้าคันนี้แหละ และอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มแบตเตอรี่ไฮบริดเจ้านะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าท็อปราคาท็อปสุดของ TOYOTA CAMRY ราคาอยู่ที่ประมาณ1.8 ล้าน ไม่ตกใจกันหรอ
ตกใจอุ้ย
เวลาเล่นมุกไปนี่ก็ช่วยรับหน่อย
ร้านแต่ที่เอเวอเรสต์เลยนะ
ฮะ
แม่พี่ต้องทำได้ยังไงบอกหน่อย
หู อย่างเงี้ยดิ
โอเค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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันไม่ใช่แค่คนนี้ไอคนถือกล้องมันก็ต้องมี
แม่
emotion ร่วมกับคนไลฟ์ด้วยดิวะ
กระเป๋าอ่ะถ้าปลา
แม่ เอาใหม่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 
มึงจะให้กูไลฟ์คนเดียวแล้วแบบพูดอยู่คนเดียวกูง่วงนอนเป็นนะยิ่งแบบหลับดึกๆอยู่ หลับดึกๆตื่นแบบเช้า
นานๆมันเพลีย
หลับอยู่แค่สี่พี่หมวยหลับเมื่อคืนตี 4นะวันนี้ตื่น9 โมงหลับแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยมาไลฟ์สดให้ลูกค้าดูเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยเนี่ย
อู้
ช่วยมีแบบ
ยเนาะเอาใหม่เอาใหม่
แคมรี่นะคะราคาเขาสูงสุดถึงที่1,800,000 บาท หัดมีความมีส่วนร่วมที่ดีมากงี้พวกนี้ ให้กูไลฟ์คนเดียวกูก็ง่วงกูก็เหงานะเอาจริง
วนวน
เคยนอนต้องไงตี 4
พี่กี้ไปแอล
โอ้พ่อ4 ทีนี่
ปิ๊กออกวอร์มมากับตี 3แล้วลูกค้าจ๋าใครหันพี่หมวยตีวอร์มทักได้เนอะ
วอร์มอัพปิดกี่โมง
ช่วงนี้ วอร์มอัพเดี๋ยวนี้ปิดดึก ตี 2ปิดเพลงตี 2ปิดเพลง
เดี๋ยวเราไปกินสักแก้วแล้วค่อยกลับ
ตี 3ตี 3อ่อมอ้ออ่อมอ่อยได้อยู่
กินแก้วเดียวแล้วก็นั่งถึงตี 4
ได้นะคะ ช่วงนี้แขกบ้านแขกเมืองมาเยอะแล้ว ฉะนั้นเจอพี่หมวยที่วอร์มอัพบ่อยๆทักได้ค่ะลูกค้าจ๋า มาเลยนะคะตัวนี้ Camry 2.5G เบนซินท็อปสุดออกห้างป้ายแดงเกือบ1.6 ล้าน หัดรู้ไปบ้างรู้งานบ้างนะฮะกระจังหน้าจริงๆทุกอย่างเหมือนกันเลยไฟเป็นไฟแบบสุดหล่อแล้วนะคะ LED นะคะ LED Daylight Daytime เนาะกระจังหน้าสีดำโครเมียมนะคะตัดกับตัวนี้ที่เป็นสีเทาเงาๆนั่นเองนะคะคันนี้สีดำสวยทุกอย่างจริงๆของเขาอ่ะมันเหมือนกันเลยที่มันจะแตกต่างนะคะก็คือเจ้าตัวท็อปสุดเนี่ยเขาจะมีซันรูฟมาให้นี่คือความแตกต่างซึ่งจะมีให้เฉพาะตัวที่เป็นคันรุ่นนี้ 2.5G เบนซินแล้วก็จะเป็น 2.5 นะคะที่เป็นตัวท็อปไฮบริดตัวไฮบริดท็อปสุดละ1.8 ล้านกว่าบาทแพงมากพี่
พี่ก็ว่าทำไมคันนี้ฮอตจังเลย
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าถ้าลูกค้านะไปซื้อถ้าลูกค้าไปซื้อแบบ เรื่องไงดีอะพี่ฟ้า ถ้าซื้อมือหนึ่งอะ1.7
มือหนึ่ง
ล้านอะ1.6 ล้าน 1.7 ล้าน นะคะอ่ะเรามาดูข้างในกันดีกว่า เพราะว่า ด้านนอกนะคะ มันก็คล้ายๆกันละกับคันสีแดงเมื่อกี้เนาะอ่ะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนิดนึงนะฮะ
มือเหรอโอ้ยจะซื้อมือหนึ่งกะ
พี่นั่นแหละ พี่นั่นแหละ
อะไร
เอาเหรอ
ไอ้หญิงจะซื้อรถมือหนึ่ง
เบาแล้ว เอานี่ให้หลอดกันบ่ครึ่งทางแล้วเนี่ย
มึงเอาเงินไหนไปดาวก่อนเซลหญิงค่ะ
มอไซค์ก่อนไหม
เออ มอไซค์อ่ะ ผ่อน2,000อนุมัติ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงประมาณ1
เลิศ
ชั่วโมง
1 ชั่วโมงอนุมัติเนาะปังมากนะคะ เซลหญิงเนี่ยออกมอไซค์ใหม่เจ้า นี่ อ่ะ ตัวนี้นะคะก็มีซันรูฟให้ลูกค้าแบบนี้เลยเนาะแต่ว่าซันรูฟมันไม่ได้เป็นซันรูฟไซส์ใหญ่ๆนะคะซันรูฟก็จะเป็นซันรูฟแบบ นิดหน่อยนิดหน่อยน่ารักกรุบกริบกรุบกริบนะคะ แต่ถ้าเอาจริงๆพี่ฟ้าบ้านเรามันไม่ได้ค่อยได้ใช้เนาะ
ใช่
เพราะว่าเมืองไทยอากาศบ้านเราอะค่ะมันเย็นแค่2
แล้วก็เปิดแค่นี้เบา
เดือน3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้อยู่ละนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าบางรายเนี่ยเขาก็มีความชอบส่วนตัวที่ว่าแบบ เอ้ยเวลาฉันใช้อะไรอ่ะจะต้องเป็น
ๆฉันรู้
แบบท็อปสุดอะไรเงี้ย
อืม
iPhone ก็จะต้องแบบท็อปสุดเงี้ย
อื ม
แบบอะไรกะ รุ่นนั้นมันมีสเปค มีชื่อต้องท็อปสุดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
เลยรวยเหลือเหลือ
Pro ไม่ได้ต้องเป็นแบบ Pro Max แล้วก็แบบ1เทราไบต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมหัวเราะอะไร
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ก็แล้วแต่ไง คือบางคนนะเนาะความชอบส่วนบุคคลมันก็ไม่เหมือนกันนะคะอ่ะคันนี้เนี่ยเลขไมล์วิ่งมาแค่ 46,000 โลเท่านั้น ออปชั่นดีไซน์เขาค่อนข้างสวยนะ เมื่อกี้พี่หมวยไปให้ดูคันแดงเนาะอาจจะแบบไม่ได้เห็น แบบเต็มเต็มตาอะไรขนาดนั้นนะคะ เลขไมล์น้อยเนาะแล้วก็หน้าจอจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็สวยเห็นไหมช่วงล่างมันเป็นเนี่ย RTC เป็นตัว RTCA นะคะ TNGA เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction cruise control auto แล้วก็ Paddle Shift นะคะ ติดตั้งไว้ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะจอเจอนะคะ ก็เป็นจอไซส์แบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปสุดอะจอเขาจะใหญ่ขึ้นมากว่านี้อีกนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นคอนโซลตรงกลาง ก็ถือว่าออกแบบมาดีนะคะ ตามสไตล์หรือว่าตามเอกลักษณ์ของตัวน้องโตโยต้านั่นเองเนาะเดี๋ยวพี่หมวยให้ดูนี่ ไม่แน่ใจว่าเวลามันชาร์จแบตมันขึ้นไหมนะ หรือว่าเคสที่หมวยอาจจะแบบมีความหนาเป็นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องแบบถอดเคสบางเพราะผมเป็นคนทำมือถือตกบ่อยเนาะ ก็ชาร์จแบตได้นะคะ Android iPhone ได้หมดเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ถ้าเขาเป็นตัวรุ่นท็อปสุดอะ ไอ้ถ้าเป็นตัวรุ่น 2.5 เขาก็จะมีปุ่มแบบ Eco Mode นะคะ Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นั่นเองนะคะเบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า คอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้ ซึ่งมีสีสันที่สวยแล้วก็ค่อนข้างหรูหรามาก ย้ำอีกทีนะคะ ออกห้างป้ายแดงอ่ะ เจ้า Camry ตัวนี้ 2.5G นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของเบนซิน ราคาอยู่ที่ประมาณ1.6 ล้านกว่า1.7 ล้านพี่หมวยขายเพียง1,50,000ให้ส่วนลดเลย 30,000นะคะ คันนี้เหลือ1,20,000จะเต็มฟรีดาวน์ค่างวด18,000
30,000ก็ไม่ได้เหรอ
อุ้ย มันไม่มีเลขอะแม่ จะไปปัดไป
มันไม่มีก้าวให้ใช่ไหม
50,000 ก็เยอะไป เออ นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว 30,000 บาทนะคะ แล้วก็ เล่นอะไรดีอะ
น้ำมันยังไง
น้อยไป
น้อยไปเลย
น้อยไป ช่วยออกประกันภัยครึ่งหนึ่ง
บาททบ
ประกันภัยก็ 20,000 ออก
หมื่น
40,000 นะคะ พูดเบาๆนะ พูดเบาๆย้ำอีกที ถ้าลูกค้าไหนที่ดูไลฟ์สดมา คันนี้ส่วนลดเงินสด 30,000 บาทนะเจ้าหญิงนะ
ค่ะ
และถ้าลูกค้าดูไลฟ์สดมา ช่วยออกประกันภัยป.1 อีกครึ่งหนึ่งมันเท่าไหร่ใจ
เย้
ให้มันรู้ไปนะคะไหนก็
แม่นะ
เย้
ให้ละ จ้ะตรงนี้ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะพี่ฟ้าจ๋าดูด้านหลังซิเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะสำหรับน้องคันนี้
ด้านหลังเป็นเบาะหนังจ้า
เลย
กว้างขวาง
กว้างขวางเหมือนกันเลย
กว้างขวางมาก
ระดับ 4 และระดับ 5
ค่ะระดับ 4ระดับ 5
แต่ว่าจะมีไฟตรงนี้นะคะไฮโซ
ขึ้นไปนั่งรีวิวไว้ให้เรียบร้อย
ไฟ เพชรด้วยนะคะเนี่ย
ทำไมเป็นไงอ่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
ดูเป็นรูปเพชรเลยอะ
เป็นรูปเพชรจริง
สมราคา
ตื่นเต้นกับอะไรก็ไม่รู้แค่ไฟ ไม่เข้าใจฝ่ายขายกูเลย
แม่ เวลาที่แม่ไปเที่ยวกลางคืนอะถ้าเรามีไฟตรงนี้มันจะมีค่ากับเรามากเลย
ๆเออ
จริงแต่งหน้าได้ ไป
น้อยเดียว
มีค่ามากเลยนี่สบายนะคะขนาดนั่งเองนะคะลูกค้า
จ้ะ
ก็รู้สึกสบาย
ไฮโซสุดๆบอกได้เลยคันนี้มีซันรูฟข้างหลัง happy นะคะ
กว้างขวาง
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะทักเข้ามาได้เ
นะคะ
ค่ะ
ลย
เย่อ่ะป้าเราไปดูกันด้านหลังกันต่อนะคะแล้วแต่คนชอบจริงๆราคาของเขาว่าหนีห่างกันไม่มากลูกค้าขาราคาหนีห่างกันแบบไม่เยอะเลยเนาะคันสีแดงกับคันสีดำขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบดีกว่าถ้าลูกค้าชอบรุ่นไหนแบบไหนยังไงก็เดี๋ยวลองมาคุยกันได้นะคะอ่ะ
เย้
ด้านหลังดีไซน์จะเป็นแบบนี้ใหญ่มากกว้างมากเครื่องยนต์ 2.5G อ่ะเดี๋ยวเปิดไป
นี่ไฮโซ
ฝาท้าย อุ้ยเขามีตัวกล่อง Emergency Set ด้วยอ่ะหญิง
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือใหม่กริบเลยพี่หมวย
อันนี้ต้องลูกค้าต้องซื้อแยกนะ
นี่เช่าของเดิมเขาซื้อใช่ไหมคะ
เจ้าของเดิมเขาซื้อแยกนะคะอันนี้คือเจ้าของเดิมซื้อแยกเลย มูลค่าเซตนี้น่าจะมีประมาณ1,000 กว่าบาทหญิงลองแกะกับเจ้า
โอ้โหไม่เคย
เห็นไหม Emergency Box Set มีตัวอันนี้เรียกไงนะตัวจะสตาร์ท
ใช้ จำแบบ
จัมแบตอันเนี้ย
อันนี้เป็น อะไรเอ่ย
อุ้ยอันนี้ชุดนี้แพงนะเนี่ย
ไฟฉายไฟฉาย
ชุดนี้แพงนะคะ
เป็นพันอยู่แม่เนี่ย
จำแบบ
ที่ลากจูงแล้วก็ตัวอุปกรณ์ตั้งเสริมเวลามืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใส่พวกแหวนสปอต
ที่คนจีนชอบหาใช่ไหมนี่
เราก็ไม่ออกเนาะ ใช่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 ไอเนี่ยคนจีนชอบหา
ก็มีหมดเลยบอกไว้
วิธีการใช้งานอะไรอย่างเงี้ย
อุปกรณ์ฉุกเฉิน
คือพี่หมวยอะเคยเจอลูกค้าชาวจีนนะเขามาถามว่าทำไมคุณไม่มีกล่อง emergency บล็อกหรอหรือยังไงหรอที่ประเทศไทยไม่มีนะคะ จริงๆก็น่าจะมีเนาะพี่ฟ้าเนาะถึงแม้จะเป็นรถราคาที่ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าทำเป็นกล่องเซ็ตเล็ก ๆ ก็น่าจะดีกว่านะคะ ซึ่งไม่แน่ใจอีกหน่อยบ้านเราอาจจะมี แต่ว่าเจ้ากล่องตัวนี้มูลค่าแบบหลักพันเลยนะคะ พี่หมวยก็จะไม่ออกนะ ก็จะถือว่าให้ลูกค้าไปด้วยนั่นเองนะคะ ด้านหลังใหญ่กว้างขวางยางอะไหล่สำรองอยู่เดิมอยู่ครบนะคะ รถไม่เคยผ่านการชนทำสีมานะ คันนี้ย้ำอีกที TOYOTA CAMRY นะคะ 2.5G ท็อปของเบนซินซันรูฟราคา 1,050,000 บาท ปี 63 วิ่งมา 40,000 โล คันนี้นะคะ ส่วนลดพิเศษเงินสด 30,000 บาทแม่ และช่วยออกประกันชั้นหนึ่งครึ่งหนึ่งค่ะ สวยมากอ่ะการจ๋าขอให้ลูกค้าดูล้อแม็กดูยางอีกนิดนึง ดูแม็กดูยางให้หน่อยอีกนิดนึงนะคะ
ยังใหม่อยู่เลยนะ
ยางใหม่สี่เส้น สภาพดีสวยแน่นอนคันนี้ยังไงผมก็ขออนุญาตการันตีกับคุณลูกค้าไว้เลยแล้วกันนะคะอ่ะก็ยังไงเดี๋ยวพี่ฟ้าจ๋ากับเซลล์หญิงจ๋าพี่หมวยขอฝากทวนย้ำโปรส่วนลดที่ให้กับคันสีแดงนิดนึงเนาะเดี๋ยวฝากด้วยนะคะวันนี้หมวยไปละค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ ขออนุญาตทวนย้ำโปรโมชั่นของเราด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ SHALEECAR ต้อนรับวาเลนไทน์นะคะ จอง 66 บาทเหมือนเดิมเช่นเคยเพราะว่าเราอยู่กับปี 66
ใช่ค่ะพี่ฟ้า ค่ะ
2566 นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นจองเข้ามา แล้วก็ลดทันที ลดไปเลย
ลดทันทีเลย 20,000 บาทเริ่มต้นนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง
50,000
50,000 ไปเลย
แต่บางคันก็100,000นะ
บางคันนะ ต้องมาคุยกันหน้างานว่าเป็นคันไหน
ใช่ ต้องบอกว่าบางคันนะ
ค่ะ
มาดูที่หน้างานเลยว่าคันไหนลดได้100,000นะคะ
ค่ะ
เนาะเราไม่บอกนะว่าคันไหนลูกค้าต้องมานะคะ
แต่ไม่ได้ทุกคันนะพี่ต้องบอกก่อน
ไม่ได้ได้ทุกคันนะจ๊ะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูรถกับเรานะคะ สามารถทักเข้ามาในหน้าเพจนะคะ
ค่ะ
หรือว่านัดเวลาได้เลย
อือฮึ
เนาะโทรเข้ามาหาคุณกี้ก็ได้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ มีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ไม่สะดวกมานะคะ
ค่ะ
มาได้เลย
ค่ะ
เนาะย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ มีอะไรไหม
แจ้งได้เนาะแจ้งได้ถ้าไม่สะดวกมาอย่างที่พี่ฟ้าบอก
มีอะไรฝากไหม
ไฟแนนซ์ไปบริการให้ถึงที่ แล้วแต่ลูกค้าจะนัดหมายเลยที่บ้านร้านกาแฟที่ทำงานแล้วแต่เนาะพี่ฟ้าเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วย
แล้วก็ มีอะไรอีกก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ แต่SHALEECARของเราเปิดบริการปกติเลย
ได้ค่ะ วันนี้เราก็ฝากรีวิวสำหรับวันนี้ด้วย
ค่ะ
นะคะ ยังไงเจอกันใหม่รีวิวพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ